สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ เช้าวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ สำนักข่าวกลางเกาหลีหรือว่า เค ซี เอ็น เอ นั้นได้มีการรายงานข่าวนะครับว่าผู้นำสูงสุดอย่างคิมจองอึนได้เข้าร่วมสังเกตการณ์นะครับการทดสอบยิงอาวุธนำวิถีเชิงยุทธวิธีชนิดใหม่ซึ่งมีเป้าหมายเพื่อเสริมขีดความสามารถทางนิวเคลียร์ของประเทศอีกครั้งหนึ่ง ระบบอาวุธนำวิถีเชิงยุทธวิธีชนิดใหม่คือการพัฒนายิ่งยวดอย่างมีนัยสำคัญของอำนาจการยิงในแนวหน้าของหน่วยปืนใหญ่พิสัยไกลและก็มีการเสริมประสิทธิภาพในการปฏิบัติการเชิงยุทธวิธีนิวเคลียร์ของทางด้านสาธารณรัฐประชาชนเกาหลี เค ซี เอ็น เอ นั้นยังได้ให้ข้อมูลนะครับแต่ไม่ได้เปิดเผยว่าการทดสอบดังกล่าวนั้นเกิดขึ้นเมื่อใดอย่างไรก็ตามเนี่ย สื่อของเกาหลีมักรายงานเรื่องกิจกรรมของผู้นำสูงสุดหนึ่งวันหลังจากเกิดเหตุการณ์ขึ้น ทั้งนี้ความเคลื่อนไหวล่าสุดนั้นเกิดขึ้นไม่ถึงหนึ่งเดือนหลังจากที่ทางด้านเกาหลีเหนือกลับมาทดสอบขีปนาวุธข้ามทวีปอีกครั้งนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ทำให้เจ้าหน้าที่ของเกาหลีใต้และก็สหรัฐนั้นออกมาแสดงความกังวลว่านี่อาจจะเป็นสัญญาณว่าเกาหลีเหนือนั้นจะเริ่มทดสอบอาวุธนิวเคลียร์อีกครั้งหนึ่ง ก่อนหน้านี้เนี่ยครับก็มีรายงานนะครับเมื่อช่วงวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นก็คือรายงานว่า ทางด้านกองทัพเรือสหรัฐนั้นได้ส่งเรือบรรทุกเครื่องบิน ยู เอส เอส อับราฮัมลินคอล์นเข้าปฏิบัติการอยู่ในเขตน่านน้ำนอกคาบสมุทรเกาหลี เรือลำดังกล่าวนั้นปักหลักอยู่ในทะเลญี่ปุ่นหรือว่าทะเลตะวันออกเพื่อซ้อมรบร่วมกับกองกำลังป้องกันตนเองญี่ปุ่นหรือว่า เจ เอส ดี เอฟ เบื้องต้นมีรายงานว่าจะใช้เวลาในการซ้อมรบร่วมกันนั้น สามถึงห้า วัน ทั้งนี้นับเป็นครั้งแรกตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่เรือบรรทุกเครื่องบินของสหรัฐนั้นเข้าไปประจำการในเขตน่านน้ำระหว่างญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้โดยในปีนี้กองเรือบรรทุกเครื่องบินที่นำโดยโดย ยู เอส เอส Ronald Reagan ยู เอส เอส Theodore Roosevelt และ ยู เอส เอส Nimitz ร่วมกันประจำการในบริเวณนี้นานระยะหนึ่งแล้วเพื่อป้องปรามการทดสอบขีปนาวุธและก็ระเบิดนิวเคลียร์ของทางด้านเกาหลีเหนือแต่ว่ากระทรวงกลาโหมของเกาหลีใต้ให้ข้อมูลเพียงว่ามีเรือบรรทุกเครื่องบินของสหรัฐเข้ามาปฏิบัติการในเขตน่านน้ำสากลบริเวณดังกล่าวจริงแต่ไม่อยู่ในฐานะที่จะให้ความเห็นใดๆเพิ่มเติมได้เนื่องจากว่าเรือดำน้ำลำนั้นเป็นทรัพย์สินทางทหารของสหรัฐด้านเกาหลีเหนือนั้นก็ไม่มีความเห็นหรือว่าปฏิกิริยากับเรื่องดังกล่าวเนี่ยอย่างไรนะครับแต่ว่านี่แหละล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชมที่น่าสนใจก็คือว่าในส่วนของเกาหลีเหนือนั้นก็ได้มีการปฏิบัติการนะครับในการซ้อมรบนะฮะหรือว่าทดสอบเรื่องของขีปนาวุธหรือว่า อาวุธทางยุทธวิธีอีกครั้งหนึ่งซึ่งนี่อาจจะเป็น เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับในการฉลองครบรอบหนึ่งร้อยสิบปีนะครับซึ่ง หนึ่งร้อยสิบ ปีของทางด้านคิมอิลซุงนะครับผู้ก่อตั้งประเทศและก็ประธานาธิบดีตลอดกาลของเกาหลีเหนือซึ่งมีศักดิ์เป็นปู่ของผู้นำคนปัจจุบันนั่นก็คือคิมจองอึนนั่นเองครับ